สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสู่ขู่สู่คนครับพ่อกับบ่าววัฒน์ครับพี่น้อง
พอกำลังอันฟินค่ะ
มื้อนี้บ่าววัฒน์กสิพาพี่พาน้องมากินตำปีกล้วยครับ แล้วก็
หมู
ทอดหมูออมสินจะกินข้าวครับผม
สองตอน
ทางการ บ่หลาย แค่สองตอนเนาะ ไอ้ผักแก้มเขาก็มีไอ้ ใบหมักนาวครับผมแก้ม มาเด้อทุกหม่องทุกบอน กินตำปีกล้วยน้ำบ่าววัฒน์แล้วก็น้องออมสิน มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันครับคือเก่า บรรยากาศแรงๆมาครับ
โอ้ย
กินเถอะกินข้าวทิบข้าว ทิบข้าวโชว์พี่น้องได้ไหม
นี่
กินเบลอเนาะ
โอ้ยร้อน
นั่นไง นั่นไงอ่า อืม
โอ้ โอ้ย โอ้ย ไปเปล่า ร้อนมากเลยพ่อร้อนขนาดนี้
ใช่ไหม
โอ้ย หมูเกลียด หมู
ใช่ไหม
เอ้ย
ไหวไหมเนี่ย
ไหวอยู่ นิดนิด
ใส่รสดีจังหน่อยเนาะ
อันนี้ใส่รสดีปะ
อะไร
มันใส่รสดีปะ
ใส่หมดละอืม อืม เป็นไงหมักหมูผ่านไหม คงเงียบก็เงียบเหลือเกินอืม ใช่ไหม <laughs> มึงคิดได้ไหม อืม เขาท่าอยู่ กินตำปีกล้วยน้ำแรกๆอ้อม
น้ำ
น้ำอ้อม ฮะ
น้ำเปล่าว่ะ
ไม่ได้เปล่าหรอ มันยังแข็ง
มันแข็งมากอ่ะ
เดี๋ยวมันก็ละลาย น้องที่บอกว่ากินข้าวไม่เห็นกินเลย หืม กินหมูยังกัดยัง
พ่อแกะให้หน่อย
เดี๋ยวพ่อแกะให้ มันเริ่มละลายแล้ว กิน หมูกัดยัง เดี๋ยวบอกว่าไม่อร่อยมึงพูดเองเออ
ก็มันไม่อร่อย
ยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
กิน
อืม
กัดเลยได้ปะ
ไปเลย ไปเลยเท่า อืม ไปเลย แห้งอ่ะรู้จักคำว่าแห้งไหม อืม ร่วงไหม <laughs> มึงไวพออยู่ง้อม แสดงว่าหนูไวอยู่ กิน
ตัวเสด็จเลย
<laughs> อย่างไวเลยอ่ะจอมยุทธเลยนะ หอมใบบางเน่าหอม
พ่อ
เออ
แกะได้ยัง
แต่มันก็ยังไม่มีน้ำใช่
ก็นี้เป็น
ให้พ่อกินข้าวช่วยไหม
ไม่ ไม่ต้องการ
ไม่เป็นไรเอาไหม เอาอันไหม <laughs> หมูเยอะหมูเยอะแยะ อืมหมูเต็มมันนั่นอยู่ หมูเต็มหม้ออบอยู่ เกลือขี้ดินแล้วมึงจะไปกินยังไง <laughs> เผ็ด เผ็ดมากเนาะ สุดยอดน้องแซ่บเวอร์
พ่อ
อะไร
ถ้าใช้อะไรตีละครั้ง
ของ
ผิด ใช้เนนตีละครั้ง
แบบนั้นก็ได้อะ แบบนี้ก็ได้เนาะ
ได้
ได้ไหม
ได้
ไงวะ
<laughs> ตลกจังเลย
แบบนี้ก็ได้เนาะ ใส่รสดีเนาะ เป็นแบบ บคัก คีนอม พอเงียบพอเงียบนะมึง อืม
อยากกินน้ำอ่ะ
เอาน้ำก่อน พวกแกไหม
อืม
ไม่มีน้ำหนอม
ใส่อันนี้ไง
ให้มันละลายก่อนก็ไม่ได้
ไม่อย่างนั้นหนูจะเอาน้ำมันเนี่ย
เทใส่อืมหยอดหยอดใส่ได้
มันจะมีน้ำอยู่นะ
มันก็เทก่อน แบบนั้นก็ได้อยู่อ่ะ วันนี้นอนตะเวนเด้อ ใครที่ไปโรงเรียนอ่ะ โอเคไหม
ใครที่ไปทำงานนอกจะเป็นเด้อ
<laughs>
ก็ไหนโรงเรียนเห็นไหม
อืมเก่งจังเลย ผมเป็นคนเก่ง ผมสินเก่งมาก ไป เอาพอแล้ว
มันน้อย
น้อยก็ออกก่อนให้น้ำไหลให้มันละลาย กินก่อน อืมแซ่บเว้ย
ค่อยทำก็ได้
ใช่ไหมครับ
ค่อยกินก็ได้
กินปีกล้วยกับพ่อไหมเนี่ย
ยังไม่
ทำไมอ่ะ
เผ็ด
หอมใบมะนาว หอมใบมะนาว ข้าวติดปากว่าไง หมูหมูอร่อยเกินใช่ไหมหมูมันแซ่บเกินไง ข้าวติดคางติดปากเลย ใช่ไหม
อืม
โอ้เวลาสิบนาทีแล้ว ไวเหลือเกิน เป็นลุงอากินเขาน้ำเนี่ย ลุงอากินเขาน้ำหนองออมสินนะจ้า
ลุงอากินข้าวกับน้องสินแล้วจ้ะ
พาออมสินไปเที่ยวทะเลอีกไง เดี๋ยวจ้ะ
ถ้าออมสินไปเที่ยวทะเลอีกแน่
ถ้าพระวัดพระวัดก็บ่พาไปดอก
เห็นไหมใส่ชุดคู่กันเลย
ใส่สีเดียวกันอีกบ่
อืม
อะไรวะจะไปตรงกันขนาดนั้น
ไม่พ่อเลือกเอง
คนละสีอยู่แล้วมึงหลอน
ไม่ว่า
<laughs> ไม่พ่อหอมแก้มนะไหม พ่อจะหายโกรธถ้าหนูให้พ่อหอมแก้ม
ไม่
พ่อจะงอนนะ
งอนเลยหนูก็งอนพ่อ
ให้หอมไม่ได้หรอก หนูเป็นสาวแล้วอ่ะ ใช่ไหม เกียร์แดดนี่หว่า ตัวเท่ากับปุ๊กลุกเอง
โอ๊ย
ตัวเท่าเด็กน้อย
โอ๊ ย
เค็มไหมหมู
พอดี
พอดีนัวไหม
ดูเหมือนจะดิบด้วย
ไม่ดิบมันเป็นเนื้อไง ไม่ดิบมันแห้งแล้ว กินข้าวแล้ว เราก็ไปธุระเลยเนาะ เราก็ไปธุระเลยไง โอ้ย กินตำปีไก่เอาไว้เอา น้อม โคตรกระพู ก็จะคำนะ ก็เริ่มแล่ๆเขาเนาะ <laughs> ใช่ปะ
แต่ทำไม
ให้มาพูดเนี่ย
ทำไมพ่อจะไปไหนอ่ะ
ล้างมือ
มา
จะเป็นอะไร ก็ล้างมือไม่ได้พูดเสียไม่ไม่เป็นไรอยู่กับพ่อ ก็ได้ยินกัน เลย ยิ้มใส่กล้องหน่อยดิ สายเหมาคนเดียว <laughs> ยิ้มยิ้มใส่กล้องเลยเรา อืม เชียัง อิ่มยัง
แล้ว
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อุ้ยทำไมรู้วะเนี่ย ทำไร
ปิดรูไว้ดิ เอาหน้า
เออให้มันไหลลงมาเลย เอาเร็ว นี่ดิล่ะ คลิปนี้ก็ฝากพี่ต้อนน้อง
มากก็ได้
ถูกใจ
ปากก็ได้ก็แช่
บ่าววัฒน์เด้อ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ